บรรยากาศวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยเดินทางไปชมและให้อาหารนกนางนวลซึ่งอพยพหนีหนาวมาจากแถบมองโกเลีย ทิเบต ไซบีเรีย และจีน มาหากินอยู่บริเวณชายทะเลบางปู โดยพบมากที่สุดที่สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งนกนางนวลจะบินหนีหนาวมาอย่างนี้ทุกปี ในช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายน โดยพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งจากจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดใกล้เคียงพาครอบครัวเดินทางมาพักผ่อนบริเวณสถานตากอากาศบางปูกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็มาถ่ายรูปนก บางคนก็มาให้อาหารนก ท่ามกลางนกนางนวลกว่า สองพัน ตัวที่บินอวดโฉมไปมา ในยามที่พระอาทิตย์ก็จะพ้นขอบฟ้า โดยบริเวณกลางสะพานก็จะมีอาหารนกจำหน่ายในราคาย่อมเยา แต่ที่แปลกกว่าที่อื่น คือนกนางนวลเหล่านี้จะกินกากหมูเท่านั้น สำหรับการเดินทางมาที่ตากอากาศบางปู สามารถไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปที่ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ มีที่จอดรถให้บริการ หรือจะไปด้วยรถสาธารณะก็มีให้เลือกสองวิธี คือขึ้นรถเมล์สาย หนึ่งสี่ห้า ห้าหนึ่งหนึ่ง หรือขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีเคหะสมุทรปราการ จากนั้นต่อรถสองแถวใต้สถานีสาย สามสิบหก ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงที่หมาย บัณฑิตชวลา รายงาน ได้เกิดความฮือฮาริมชายกว้านพะเยาบริเวณหน้าร้านมองเธอ ซึ่งเป็นร้านขายของที่ระลึกและนวดแผนโบราณ มีหญิงสาวสวมชุดแดงกระโปรงสั้นเปิดเพลงแดนเต้นอยู่หน้าร้าน ตามจังหวะเสียงเพลงอย่างเมามัน สร้างความสนใจกับผู้ที่ผ่านไปมาตามท้องถนน ให้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการเต้นแอโรบิกตามจังหวะเสียงเพลง โดยเจ้าของร้านเผยว่าวันนี้เต้นเป็นวันแรก และวันพรุ่งนี้จะเริ่มต้นบริเวณหน้าร้านอีก พร้อมกับเชิญชวนผู้ที่สนใจออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกหรือ line dance มาร่วมกันได้บริเวณหน้าร้านตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อสร้างบรรยากาศและสีสันบริเวณริมกว้านพะเยาในช่วงเย็น โดยขณะที่มีหญิงสาวสวมชุดแดงเต้นอยู่หน้าร้านนั้น ท่านผู้ขับรถผ่านไปมาต้องเหลียวมอง เพราะเห็นว่าแปลกดีและเป็นสีสันอย่างหนึ่งริมกว้านพะเยา ทางด้านครูยาหญิงชุดแดงเจ้าของร้านเปิดเผยว่าในอดีตตนเคยรับราชการอยู่กรมพละศึกษาได้ลาออกมาทำกิจการของตัวเองโดยเปิดร้านชื่อว่าร้านมองเธอเพื่อขายของที่ระลึกและนวดแผนโบราณ โดยก่อนหน้านี้เป็นครูสอนเต้นแอโรบิกมาโดยตลอด จึงมีแนวคิดเชิญชวนผู้คนที่สนใจที่สนใจออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกให้มาร่วมกันออกกำลังกายด้วยกันที่บริเวณหน้าร้านริมกว้านพะเยา โดยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็สวมใส่ชุดสีแดงมาเต้นบริเวณหน้าร้าน เปิดเพลงเต้นแอโรบิกเพื่อให้ผู้คนทั่วไปรู้ว่าร้านของเธอนั้นยังเป็นสถานที่ออกกำลังกายได้อีกด้วย ปณวิทย์อยู่ดี รายงาน นายนันทวิทย์นาคแสงปลัดจังหวัดนครพนมพร้อมพันตำรวจเอกต่อศักดิ์อรัญญกานนท์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวตรวจยึดยาบ้าจากขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน สองแสนห้าหมื่น เม็ดยาแฮปปี้วอเตอร์ สามสิบเก้า ซองอาวุธปืนซิกซาวเออร์ขนาดจุดสามแปดพร้อมกระสุนห้านัดผู้ต้องหาสี่รายนอกจากนี้ยังอายัดทรัพย์คือรถไถรถเก๋งรถจักรยานยนต์มูลค่ากว่าสองล้านบาทโดยการจับกุมสืบเนื่องจากตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมสืบทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่บ้านนาโดนตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจึงมีการวางแผนจับกุมต่อมาพบชายต้องสงสัยสองคนยืนอยู่บริเวณริมน้ำโขงบ้านนาโดนโดยมีพฤติการน่าสงสัยเจ้าหน้าที่จึงสนธิกำลังออกตรวจสอบต่อมาพบชายหญิงสองคนแบกสิ่งของบางอย่างเดินเข้าไปบริเวณบ้านหลังหนึ่งจึงแสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบชายที่แบกสิ่งของได้แสดงอาการตกใจจากนั้นโยนสิ่งของดังกล่าวลงที่พื้นและพยายามต่อสู้เพื่อหลบหนีจึงได้เข้าทำการควบคุมตัวทั้งสองคนเอาไว้ได้จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าชายทั้งสองคนเป็นคนจากประเทศเพื่อนบ้านทำการลักลอบลำเลียงยาเสพติดของกลางมารอส่งมอบให้กับผู้ค้ายาเสพติดฝั่งไทยโดยให้การซัดทอดว่ามีบุคคลที่นั่งอยู่บริเวณศาลาหน้าบ้านคือนายจิตและนางรัฐเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวมีหน้าที่ดูแลต้นทางซึ่งนายจิตและนางรัฐจะได้รับค่าจ้างจากตนหลังจากงานสำเร็จแล้วจำนวน สองพัน บาทจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ทำการควบคุมตัวนายจิตและนางรัฐเอาไว้อีกสองคนพร้อมตรวจยึดทรัพย์สินที่เชื่อได้ว่าได้มาจากการค้ายาเสพติดไว้ตรวจสอบ พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงานผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบ ปราจีนบุรีเผยงบพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรี upskill แรงงานในพื้นที่เพื่อรองรับอุตสาหกรรมด้านการผลิตโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดอัดฉีดงบฝึกอบรมกว่า หนึ่งจุดหก ล้านบาทตั้งเป้า หนึ่งพัน คนเน้นทักษะและเทคโนโลยีชั้นสูงโดยประเดิมฝึกในเดือนธันวาคมจำนวน เจ็ด รุ่น ด้านนางพยาวทองศรีผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบ ปราจีนบุรีเปิดเผยว่าได้รับงบประมาณสนับสนุนจากจังหวัดปราจีนบุรีให้ดำเนินการจัดการฝึกอบรมให้แก่แรงงานที่อยู่ในสถานประกอบกิจการภายใต้โครงการเสริมสมรรถนะกำลังแรงงานภาคอุตสาหกรรมการค้าและการลงทุนตามแผนปฏิบัติราชการซึ่งทางสพรสามสิบปราจีนบุรีได้รับงบประมาณสนับสนุนเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนบาทมีเป้าหมายการดำเนินการ หนึ่งพัน คน ปัจจุบันได้เริ่มดำเนินการแล้วซึ่งในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีแผนดำเนินการทั้งหมด เจ็ด รุ่นรวม สามร้อยห้าสิบ คนในส่วนที่เหลือจะดำเนินการในช่วงของเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ปีหน้า ล่าสุดดำเนินการจัดฝึกให้แก่พนักงานของบริษัทคลินิกไทยจำกัดในตำแหน่งต่างๆ อาทิช่างซ่อมบำรุงโรงงาน พนักงานคลังสินค้า พนักงานผลิตใบเจียรูปแบบต่างๆ และฝ่ายบุคคลรวม ห้าสิบ คน โดยใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรม สิบสอง ชั่วโมง มีการฝึกทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ เพื่อให้พนักงานสามารถวิเคราะห์งานและดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง ซึ่งหลักสูตรดังกล่าวสามารถประยุกต์ใช้กับการทำงานได้ทุกตำแหน่งและทุกแผนก ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน